สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Monsta Infinite ครับ เรื่องราวในการโคลนนิ่งหรือว่าระบบการ breeding ฟักไข่นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะเปิดระบบนี้นะครับ แต่ก็remark ไว้นิดนึงนะ เกม Monsta เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องการเลื่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เผื่อใจไว้หน่อยละกัน แล้ววันนี้มีเรื่องราวการอัปเดตอื่นๆด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของระบบการอัปเดต Monsta Infinite เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Play a Lot แล้วกลุ่ม Facebook Play a Lot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Play a Lot มีระบบสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนในการเล่นเกม NFT ครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับระบบสมาชิกนะครับ Monsta Infinite ครับ ไปดูอัปเดตเกี่ยวกับกระเป๋าของเขาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจะโหลดเจ้า Monsta Wallet คุณจะต้องเข้าไปโหลดในหน้าเว็บไซต์ของเขาใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เขาสามารถโหลดได้จากตัว Chrome Web Store เองแล้วนะ ไม่ต้องโหลดจากหน้าเว็บไซต์ของ Monsta เลยนะครับ รวมไปถึงเบราว์เซอร์ของ Firefox ด้วยนะฮะ ที่สามารถโหลดผ่าน Firefox Add-on Extension นะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาคุณเช็คเวอร์ชันกระเป๋า เช็คให้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะ ปัจจุบันนี่เขาไปถึงเวอร์ชัน 1.2.2 แล้วนะครับ ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ ก็อย่าลืมที่จะ uninstall แล้วก็ลบออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงตัวใหม่เนาะ มาดูระบบในการโคลนนิ่งของ Monsta ครับ ตัวละครของคุณเนี่ยที่สามารถจะมาโคลนนิ่งได้ คุณจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายด้วยเหรียญ STT นะครับ เขาจะมีตารางในการจ่ายค่าใช้จ่ายก็ตามนี้เลยนะฮะ ตัวที่โคลนครั้งแรกสุดครับ จะใช้แค่ 988 STT นะ มีตัวอย่างที่เขายกมาให้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ซื้อตัว SB มา การนับ STT ก็จะนับที่ 2/4 นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงอย่างเจ้าตัว 40 ละ ถ้าเกิดจากตัวอย่างเนาะ ใครที่ไม่เคย breed มาเลยนะครับ เป็น 0/4 คุณใช้ 988 STT ครับ แต่ถ้าเกิดซื้อตัวละครที่เคย breed มาแล้ว 1 ครั้งครับ ครั้งต่อไปคุณก็ใช้ 1,988 นะ ตัวนี้ก็ใช้วิธีการคำนวณเผื่อใครที่จะไปซื้อตัวละครในตลาดนะครับ ก็ต้องพิจารณาตรงส่วนนี้ด้วยล่ะ ว่าคุ้มค่าสำหรับค่าตัวละครหรือค่าโคลนหรือไม่นะครับ เมื่อคุณจะทำการเริ่มการโคลนนิ่งครับ แน่นอนละคุณต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของ Monsta ก่อนนะ ตัว marketplace.monsta นะครับ เชื่อมต่อกระเป๋ากับ Monsta Wallet ของคุณให้เรียบร้อยครับ จากนั้นครับคุณก็สามารถเลือกตัวละครได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันการโคลนโผล่ขึ้นมาด้านล่างนะ ข้างๆกับปุ่ม sell นะครับ เมื่อเลือกตัวแรกที่จะโคลนเรียบร้อยครับ ต่อมาก็มาเลือกตัวที่2นะครับ ตรงรูปด้านขวานี้เนาะ เมื่อเลือกทั้ง 2 ตัวได้แล้วครับ ระบบก็จะคำนวณค่าเหรียญ STT ที่คุณจะต้องใช้งานนะ ว่าคุณจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นครับคุณก็กด Approve แล้วก็ Confirm จากกระเป๋าได้เลยครับ เสร็จแล้วปุ่ม Approve ของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Clone Now ครับ จากนั้นคุณก็กด Confirm กันอีกรอบนะ กระบวนการทั้งหมดก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ คุณจะได้รับมาเป็นไข่จาก Monsta นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาฟักประมาณ 5 วันละ จากนั้นครับคุณก็นำไข่มาฟักให้ตามปกติจากคลิป Monsta คลิปก่อนนะ ไปกด hatch หรือว่ากดฟักนะครับ ถ้าใครกดฟักไม่ได้ก็กดทีๆเนาะจนมันฟักออกมานะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยละ อันนี้คือข้อมูลอัปเดตในเรื่องราวกับการโคลนนิ่งของ Monsta Infinite ครับ ย้ำกันอีกทีนะ Connect Wallet ครับ เลือกตัวละคร 1 ตัว เลือกตัวละคร 2 ตัว ใช้จ่ายตัวเหรียญ STT ให้เรียบร้อยครับ กด Approve ก่อน หลังจากนั้นกด Clone Now แล้วก็จะเสร็จสิ้นรอไปอีก 5 วันครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาแจ้งเพื่อนๆกันอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ